เกิดอะไรขึ้นล่ะลูก แม่แทบไม่อยากจะเชื่อเลย แม่ดีใจนะที่ลูกกับแบรี่ไม่บาดเจ็บ ศาสตราจารย์ที่ลูกพูดถึงน่าจะอยู่ที่แซนเจมทาวน์ แม่ได้ยินว่าเขากำลังศึกษาเกี่ยวกับ Pokemon และเขาก็ยังเป็นคนที่ค่อนข้างน่ากลัวเบดีเวีย แม่คิดว่าลูกจะต้องไปหาเขาที่เมืองนั้นนะ ลูกต้องไปอธิบายให้เขาฟังถึงเรื่องที่เกิดขึ้น และแม่คิดว่าเขาน่าจะเข้าใจลูกอย่างแน่นอน
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านและเกมที่ท่านกำลังรับชมอยู่นี้ก็คือ Pokemon Brilliant Diamond episode ที่ 2 เป็นเวลาเกือบเดือนที่ไม่ได้มีการอัพวิดีโอเลยต้องขอโทษด้วยจริงๆ อีกทั้งเสียงผู้หญิงในช่วงแรกคือเสียงของผมที่ถูกนำไปดัดแปลง และคิดว่าหลังจากนี้ถ้ายังจำเป็นจะต้องพากย์เสียงผู้หญิงก็ยังคงใช้วิธีนี้ต่อไป แต่ถ้าเกิดเป็นเสียงของผู้ชายผมยังคงใช้เสียงของตัวเองตามเดิม โดยเราในตอนนี้จะต้องเดินทางไปที่เมืองแซนเจมเพื่อที่จะนำ Pokemon ไปคืนและอธิบายเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้น เมื่อเราเดินทางไปถึง เราจะได้พบกับลูคาสอีกทั้งเขาจะช่วยพาไปยังบ้านของศาสตราจารย์โลเวนให้อีกด้วย ต่อจากนั้นเราจะได้พบกับแบรี่ เขาได้เข้าไปพบกับศาสตราจารย์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราจะได้ข้อมูลว่าศาสตราจารย์ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด จะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้างไปรับชมกันได้เลยครับ เพื่อนเธอดูเป็นคนกระฉับกระเฉงตลอดเวลาเลยนะ งั้นพวกเรารีบเข้าไปกันเถอะ ในที่สุดก็มาถึงจนได้สินะ ฉันขอดู Pokemon ของเธออีกครั้งได้หรือเปล่า ดูเหมือน Pokemon ของเธอดูมีความสุขดีนะ งั้นฉันขอให้ฮิโคซารุเป็นของขวัญเธอก็แล้วกัน เพื่อนของเธอเล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นที่แม่น้ำแล้วล่ะ ถือเป็นการต่อสู้ที่ดีสำหรับมือใหม่ละนะ และต่อจากนี้ความสัมพันธ์ของเธอกับ Pokemon จะเติบโตยิ่งขึ้นไปอีก นั่นคือเหตุผลที่ฉันมอบฮิโคซารุให้กับเธอ ดีใจจริงๆ ที่เธอใจดีกับ Pokemon มากๆเลยละฉันไม่อยากจะคิดเลย ถ้าฮิโคซารุตกไปอยู่ในมือของคนที่ไม่ดีแล้วก็จะเป็นยังไง <coughs> ฉันมีเรื่องที่อยากจะให้เธอช่วย ฉันศาสตราจารย์โลเวนกำลังศึกษาเกี่ยวกับ Pokemon ฉันต้องการรู้ว่ามี Pokemon กี่ชนิดที่อาศัยอยู่ในภูมิภาคชินโอนี้ และรวบรวมข้อมูลลงในโปเกเด็ก เธอจะช่วยรวบรวมข้อมูล Pokemon ในภูมิภาคชินโอให้ฉันได้ไหม เป็นคำตอบที่ดี โปเกเด็กเป็นเทคโนโลยีระดับสูง มันจะบันทึกข้อมูลโดยอัตโนมัติเมื่อเธอเผชิญหน้ากับ Pokemon ฉันอยากรู้ว่ามี Pokemon กี่ชนิดที่อาศัยอยู่ในภูมิภาคชินโอนี้ ฉันก็มีเหมือนกัน เมื่อเธอเดินทางไปถึงถนน 201 เธอจะได้พบกับ Pokemon เธอจะรู้สึกยังไงกันนะ ฉันมีชีวิตมา 60 ปี Pokemon ทำให้ฉันตื่นเต้นได้เสมอเลยล่ะ เธอจะได้เจอกับ Pokemon มากมาย และสิ่งที่น่าตื่นเต้นกำลังรอคอยเธออยู่ รีบออกเดินทางเถอะ การเดินทางครั้งใหญ่กำลังจะเริ่มขึ้น เดี๋ยวฉันจะช่วยสอนสิ่งต่างๆให้เธอหลังจากนี้นะ เมื่อเราจบการสนทนานี้ ลูคัสจะช่วยแนะนำสิ่งต่างๆ ให้กับเราว่าภายในเมืองมีอะไรสำคัญบ้าง รวมไปถึงอธิบายว่าสถานที่แต่ละที่ทำอะไรได้บ้าง เพราะสิ่งที่เขาอธิบายนั้นจะเป็นสิ่งที่มีในหลาย ๆ เมืองนั่นเอง ซึ่งผมก็ขอไม่ลงลึกในรายละเอียดส่วนนี้นะครับ Pokemon เซ็นเตอร์สามารถพบได้ในหลาย ๆ เมืองเลยละ ส่วนตึกสีฟ้าคือโปเกมอนเราจะสามารถซื้อขายไอเทมได้ในตึกนี้ แต่คุณในตอนนี้คงซื้ออะไรมากไม่ได้หรอก แต่ก็ไม่ต้องกังวลไปนะ อ๋อจริงด้วย เธอควรจะกลับไปเล่าเรื่องนี้ให้ครอบครัวฟังนะ เพราะเธอจะต้องเดินทางไกลพอสมควรเลยละแล้วก็อย่าลืมนำ Pokemon ไปรักษาที่ Pokemon เซ็นเตอร์ล่ะ หลังจากที่ลูคัสอธิบายจนหมดด้วยความเป็นห่วงเขาจะแนะนำให้เรากลับไปบอกครอบครัวก่อนว่าจะต้องเดินทาง เพราะคงไม่ดีแน่ ถ้าเราจะออกเดินทางโดยที่ไม่มีการบอกคุณแม่ก่อน เมื่อเราได้เล่าเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงภารกิจที่เราจะต้องทำให้ศาสตราจารย์ แม่ของเราก็จะอวยพรให้เราโชคดี และหวังว่าเราจะได้พบกับประสบการณ์ใหม่ๆ จากการผจญภัยนี้ แต่ก็มีเหตุการณ์เล็กๆ น้อยๆ เกิดขึ้น คุณแม่ของแบรี่จะเดินเข้ามาและถามเกี่ยวกับแบรี่ เพราะแม่ของแบรี่ต้องการจะให้ของอะไรบางอย่างก่อนที่จะออกเดินทาง ซึ่งแน่นอนว่าคนที่จะเอาของชิ้นนี้ไปให้ก็คือเรานั่นเอง อีกทั้งแม่ของแบรี่จะบอกให้เราเดินทางไปที่จูบิไรซิตี้ เมื่อเราเดินทางไปถึง เราจะได้พบกับแบรี่ และเมื่อเรามอบของให้กับเขา แบรี่จะพบว่ามีแผนที่ถึง 2 อันด้วยกัน ซึ่งแบรี่ก็จะแบ่งให้เราอันนึง อีกทั้งเราจะได้ข้อมูลว่าแบรี่มีเป้าหมายจะเดินทางไปยังเมืองโอ๊กเบิร์กอีกด้วย นี่มันม้วนแผนที่นี่ ทำไมมีถึง2อันล่ะเนี่ย งั้นฉันให้เธออันนึงก็ละกัน ดูเหมือนสถานที่ต่อไปที่ฉันจะต้องไปก็คือเมืองโอ๊กเบิร์กสินะ เยี่ยมเลย มียิมด้วย ฉันจะต้องเป็น Pokemon เทรนเนอร์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดให้ได้เลยล่ะ ไว้เจอกันนะ ก็จบกันไปกับเรื่องราวของเกม Pokemon Brilliant Diamond ในที่สุดก็ได้เริ่มออกเดินทางกันอย่างจริงจังสักที ซึ่งการผจญภัยครั้งนี้จะมีอะไรรอพวกเราอยู่ ก็ขอให้รับชมในคลิปต่อไป ส่วนวิดีโอนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ